เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของ เจ็ด พฤติกรรมเสี่ยงที่ไม่ควรกระทำระหว่างขับรถ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน เจ็ด พฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่ง ฝ่าฝืนกฎจราจรในหลายๆครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ ก็มักจะมีสาเหตุมาจากการที่ผู้ขับรถเนี่ยไม่ยอมปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ เช่น ฝ่าไฟแดง ขับรถย้อนสอน ใช้ความเร็วเกินกำหนด ดังนั้นผู้ขับรถควรปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุนะครับ สอง เมาแล้วขับ การเมาแล้วขับถือเป็นอีกพฤติกรรมที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นเมาแล้วไม่ขับ หากต้องเดินทางหลังจากที่มีการดื่มเครื่องดื่มมึนเมา ควรจะใช้บริการรถสาธารณะ หรือโทรศัพท์ให้คนที่ไว้ใจมารับนะครับ สาม เล่นโทรศัพท์มือถือในขณะขับรถ การที่เล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถนั้น เป็นสาเหตุเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในอันดับต้นๆ เนื่องจากเราเพ่งสมาธิกับโทรศัพท์มือถือแทนการขับรถ ทำให้ความสามารถในการควบคุมรถหายไป หากมีความจำเป็นแนะนำให้ใช้อุปกรณ์หรือหาที่ปลอดภัยจอดรถให้เรียบร้อยแล้วจึงค่อยเดินทางต่อนะครับ สี่ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งก่อนออกเดินทาง จะช่วยชะลอและรั้งตัวเราไว้ไม่ให้กระเด็นจากเบาะหรือตัวรถ ซึ่งจะช่วยลดแรงกระแทกที่จะเกิดขึ้นกับเราได้เมื่อมีการเบรกแบบกระทันหัน หรือมีการเฉี่ยวชนนะครับ ห้า เปลี่ยนเลนกระทันหัน หลายครั้งเนี่ยผู้ขับรถเปลี่ยนเลนหรือตัดหน้ากระชั้นชิด ส่งผลให้รถคันอื่นๆชะลอรถไม่ทัน จนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นในที่สุด ดังนั้นผู้ขับรถจึงควรศึกษาเส้นทางก่อนออกเดินทาง และให้สัญญาณไฟล่วงหน้าเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนนะครับ หก วางขวดน้ำดื่มไม่เป็นที่ หากขวดน้ำดื่มที่บรรจุน้ำอยู่เต็มขวด กลิ้งไปขัดอยู่ใต้แป้นเบรก ทำให้ผู้ขับรถไม่สามารถเหยียบเบรกได้ รวมไปถึงการถอดรองเท้าแต่ไม่เก็บให้เรียบร้อย รองเท้าอาจจะไหลมากองรวมอยู่ที่บริเวณใต้แป้นเบรกได้เช่นกัน จนเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ เจ็ด หันไปหยิบของที่เบาะหลัง แม้ว่าจะมีความจำเป็นมากเพียงใด ก็ไม่ควรเอื้อมไปหยิบของที่เบาะหลังในขณะที่กำลังขับรถเด็ดขาด เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ หากต้องหยิบจริงๆเนี่ยควรหาที่ปลอดภัยจอดรถแล้วจึงหยิบของจะปลอดภัยที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะครับไม่ควรประมาทเผลอทำพฤติกรรมเสี่ยงก็จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดบนท้องถนนได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ และนี่ก็คือใน เจ็ดพฤติกรรมเสี่ยงที่ไม่ควรกระทำระหว่างขับรถนะครับซึ่งจัดทำสาระความรู้และเผยแพร่โดยกรมการขนส่งทางบกนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ